สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันพุธที่ 10 เมษายน 2567 นะครับผมใกล้จะฮอดมือบุญนะครับอยู่วัดปู่578เลยพี่น้อง บุญเดือน 4 วันที่ 12 เมษายน 2567 นะครับผม พระ FC เดินทางมาหาปู่ครับมื้อนี้นะครับพามารับชมลาวพัฒนานะครับวันพุธที่ 10 เมษายน 2567 เอา วันที่วันจันทร์ที่ผ่านมาบ่เข้าพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตกอยู่บ้านฝนตกลมแรงพี่น้อง แดดออกคือเก่านะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ใกล้มือบุญแล้วพี่น้อง วันที่ 12 มาสอยดาวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสอยดาว บ่าวเฒ่าถ้ามีโอกาสก็จะได้มาสอยดาวนะครับวัดปู่40กับวันที่ 12 เมษาคือกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ฝนตกแห้งบ่หมู่บ้านเนี่ย
แห้งอยู่
ลมพร้อมบ่
ก็ว่าบ่ได้เพราะว่าประมาณ40-50 นาทีเนี่ยตกก็ได้
บ่โดนบ่ปู พ่อบ่ให้ฮ้อนเนาะปูเนาะ
อืม
แต่ว่าก็ฮ้อนคือเก่า
ฮ้อนคือเก่าฝนตกก็ฮ้อนคือเก่าล่ะ
เอาลาวพัฒนาบ่เข้าเนาะปูเนาะ
มันบ่ถือกบ่ถือก
บ่เข้าธรรมชม วันจันทร์ไม่เข้า ใกล้ฮอดมือบุญแล้วเนาะปูเนาะ
ฮะ
สอยดาววันที่ 12บ่ปู
12ซอยดาว
หาผมได้ผ่านมาผมจะมาสอยดาวมาเฮ็ดบุญนำ
เออ เออ
ครับผม เอา
เพราะว่างานมันก็ตกกันหลายหม่องเนาะ
ตรงกันหลายมองครับอยู่วัดปู่40กับวันที่
อืม
12
เออไปก็ใส่แต่ผ้าป่าสงกรานต์ไปก็ใส่สงกรานต์
สปสงกรานต์ครับคนจังหลาย เอาลาวพัฒนาปูมานี่
ฮ้อนเอาครับ
ฮ้อนเนาะปูเนาะ
ฝนตกแล้วก็ฮ้อนคือเก่า
ครับผม
ลมมาก็เย็นแหน่จักหน่อย
<laughs> ไอ้ให้เจ้าเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เตรียมงานมาปู
ก็เฮ็ด อิหยังเรียบร้อยแล้วล่ะมื้อนี้ก็บ่อนเขาแปวป้ายวัดบ่ป้ายอิหยังล่ะป้าย ติดหน้าวัดน่ะป้ายผ้าป่า
ที่นวัด ไปผาป่า
อืม
ครับปู
เฮ็ดอยู่สว่าง
ครับผม เอาลาวพัฒนาปูวันนี้
แล้วมันก็ว่าเขาจักเที่ยมันก็บอกว่า
เอาวันศุกร์เขาอยู่ที่ปู8668
กำลังวัน15มันต้องมา
ครับ
มันก็ติดห้า
ติดหา
มันไปมันบ่ไป 15 มันไปห้าไปเบิดเลย95อิหยังก็
มันไปเลขประจำมานำ
45
9545มันไปเบิดน่ะ
ครับ
มันบ่เป็น15ซ้ำตัวเฮาจะเอามันก็บ่มา15นั่นล่ะ วันเฮาบ่ว่ามันก็มา
ครับ
ก็เลยเขียนไว้อยู่เมื่อวานนี่พิมพ์ไว้อยู่เมื่อวานนี่ส่งให้โยม
บรรยากาศร้อนพี่น้องเอาท่านผู้ชม ลาวพัฒนาปู่578นะพี่น้อง
ขนาดปากกาซื้อมาใหม่ๆด้วยนี่
มันมึกบ่ค่อยดีปู
บ่ดีรุ่นนี่
เอาเนี่ยเอาของผมเขียนนี่ปูนี่ ชัดเจน นี่ต้องนี่
หมึกมันบ่ดีหมึกมันบ่นี่ปานใด
ครับหมึกมันแห้งครับปู1กับ2อีกบ่ปู
1กับ2อีกคือเก่าน่ะ
ครับ
ติด7ไว้กำลังวัน17
กำลังวัน17ครับ
เมื่อดันกำลังวัน15มันดันบ่มา15
ดันไป95
วันพุธ12 10วันพุธ12 7เป็น8 14กำลังวัน17
ครับ
มันต้องติด7ไว้
นี่ปูตัวเน้น ครับผม เน้นติด7
อันนี้ถ้ามันมาเคยมาได้กำลังวันพุธ17นะ
ครับ12 7เป็น84ต้องสูตรคูณพี่น้องสูตรปู
วันพุธ ขึ้นต้นมันอีหยังล่ะฮะ
นี่เลยค่ะ
2 3 9 5 4 5ปู
2 3 9
ไอ้ปู ปู1กับ2เด่นตัวไหนปู
เลขมันเด่นออกได้กำลังวันแล้วมัน 17เด้
กำลังวัน 17ครับผม
กำลังวัน17เด้
ครับ ให้เน้นติด7นะปูนะ
ว่าหันกำลังวัน15มันดันมาหาเพิ่น
หามาทั้งเก่าหามาสี่หา
มาเบิด
ครับผม เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา ปู่578นะครับผม <laughs> วันศุกร์ที่ผ่านมาเขาอยู่ครับวันจันทร์ว่าเขาเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันจันทร์ไม่เข้านะครับ ถ้าปัว ถ้าบ่เขาดูนี่ก็จะหยุดก่อนมันบ่ปัว ถ้าบ่เขาดูนี่ก็จะหยุดก่อน
มันไป อยู่คนละทาง15มันบ่มาคันน้องจะตั้งใส่ใจใส่15น่ะมันบ่มา คันเฮาบ่เอามาใส่แล้วมาซะ
มา ปูไปเน้นอยู่เด้
กำลังมัน
15ปูวันเน้นไว้ 15
นั่นน่ะมันบ่มามันมาแต่หาเนี่ยอยู่หลักหน่วยซ้ำนั่น
ถ้าจับหามาใส่กับเล
มันใส่
ขประจำวันเขาดิปัว
เลขมันออกใส่เลขประจำวันพุ่น
ประจำวัน 039
กำลังวัน 15มันมาออกใส่เลขประจำวัน390เลขประจำวันต้องติด
เอาปัว
มันดันไปใส่
กำลังวัน17มันจะบ่มา
กำลังวัน 17
72 74 78บ่ปัว
2
ติดเลขประจำวันมี2มี8มี 4มีแต่72
นี่มันมีนี่ 74 78บ่เอาซ้ำนี่ล่ะครับเอาไปหลายๆก็ว่าหลาย
7 เอาซ้ำนี่แล้วปัว
ถือกระถือพิษกระพิษเท่านั้นละ
นะฮะท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอ ลาวพัฒนาปู่578ครับวันพุธที่10มื้อนี้แหละครับท่านผู้ชม10 เมษายน 2567นะครับผมวิ่งรูด1กับ2เด่นที่1เด้อท่านผู้ชมเด้อ1 1 2 1 4 1 8 1 7 2 2 2 4 2 8 2 7นะครับเบิ้ลคือ
บางทีเขาว่ามันบ่มามันก็มานี่กำลังวัน17นี่
ครับ
บ่มานำกันเราใส่ท่านได้ออก17นี่นั่นว่างวดนั้น นั่นล่ะ
เบิ้ล88 44 22ก็มีได้พี่น้องเด้อเลขประจำวันเลขกำลังวันคือ17นะครับผม เลขกำลังวัน17เลขประจำวัน248ผู้ใดมา72 74 78ก็จับเอาปูว่า
จะป๋ากำลังวันมันไปอยู่กำลังวันแต่เพียงว่าจับใส่หรือบ่ถือซื่อ
เพราะว่าวันจันทร์นี่เลขกำลังวัน15นะครับหานี่มากับเลขประจำวันเลขประจำวัน039ถ้าจับใส่ก็ได้50 53 59ของวันจันทร์แต่ว่าปูบริจับใส่พี่น้อง
คันมากก็เรียนได้นี่
แต่ว่าปูเน้นนี่นะครับเน้น14 24 17 27 78เนี่ยบ่ปู
นี่
<laughs> เอาแคปหน้าจอ
ตามเด่นเอาสายาขังแท้
กราบขอบคุณปูท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ